สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับคลิปวันนี้นะครับผมจะพาไปชม Isuzu D-Max นะครับปี 2021 ในรุ่น X Series Speed นะครับเป็นตัว cab สีขาวราคาอยู่ที่ 721,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าทำการตกแต่งภายนอกเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับเมื่อรถทำการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีความสวยงามขนาดไหนสำหรับคันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจหรือมีโครงการจะซื้อรถรุ่นนี้อยู่แล้ว สามารถทักมาเข้ามาสอบถามกันได้นะครับยังไงไม่รอช้าครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมรถกันเลยครับ ครับและนี่นะครับคือ X Series นะครับ Speed Cab นะครับตัวเตี้ยราคาอยู่ที่ 721,000 บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันนะครับว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ เริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ สำหรับ X Series นะครับก็จะเป็นกระจังสีดำแบบนี้นะครับ พร้อมโลโก้สีแดง Isuzu นี่นะครับ คันนี้ทำการเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับ เป็น Kevlar นะครับ ลาย F1 นี่นะครับ ของยินคาร์บอนนะครับ นี่นะครับลาย F1 นะครับ สำหรับ X Series นะครับ ก็จะมีสเกิร์ตติดตั้งมาให้จากโรงงาน นี่นะครับ ด้านหน้านะครับเต็มๆแบบนี้นะครับ สำหรับล้อแม็กนะครับคันนี้ โหลดหน้า2หลัง3นะครับจะได้สเปคแบบนี้เลย เราดูล้อแม็กกันนะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ สีไทเทของคอสมิกนะครับตัวนี้เป็นของแท้ สีไทเทนะครับน็อตล้อดุมล้อน็อตล้อนะครับเป็นสีแดง คาลิเปอร์เบรกสีแดงนะครับดุมล้อเนี่ยจะเป็นของคอสมิกเองเลยนะครับ นี่เป็น Type R ครับตัวนี้ ยางหน้านะครับมาในขนาด245 45ขอบ18นะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูยางหลังกันก่อนนะครับ นี่ครับ ยางหลัง275 40นะครับขอบ18สีแบบนี้เลย มองหาสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ โหลดหน้า2หลัง3นะครับสำหรับ X Series ก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างนี่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ X Series จะไม่มีกันชนท้ายมานะครับจะเป็นชุดสเกิร์ต นี่ครับหน้าตาของชุดสเกิร์ต อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ของ X Series นะครับ อันนี้เป็นเพจ X Series พร้อมด้วยสติกเกอร์นะครับคาดฝากระโปรงท้าย นี่นะครับ กล้องถอยหลังนะครับอยู่ตรงนี้ โลโก้แดงนะครับคำว่า ISUZU ไฟท้าย LED นะครับ นี่นะครับสเปคการโหลดนะครับหน้า2หลัง3เดี๋ยวไงเราไปรับชมภายในกันดีกว่านะครับ คันนี้เน้นภายนอกอย่างเดียวนะครับ สำหรับภายในนะครับ X Series นะครับ คันนี้ก็ นี่ครับแผงประตู เป็นผ้านะครับ นี่ครับเป็นผ้าพรีเมียมนะครับ ตรงนี้เป็นดำแดง ภายในนะครับจะเป็นเบาะ ผ้าดำแดงนะครับ ผ้าพรีเมียมนะครับสีดำแดง กุญแจก็จะมีมาให้2ดอกแบบนี้ นี่นะครับ พวงมาลัยแบบธรรมดานะครับพร้อมโลโก้สีแดง มาตรวัดเป็นแบบมาตรฐานนะครับมีโลโก้ตัว X อยู่ จอขนาด7นิ้วนะครับ พร้อมกล้องมองหลัง เกียร์หน้า6 สปีดนะครับ ภายในก็ออกดำๆครับแล้วก็มีสีแดงตัดเข้ามา นี่นะครับแคปเปิดได้90องศา นี่แคปด้านหลังนะครับ จะมีเบาะมาให้ นี่ครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจนะครับ X Series นะครับตัวแคป ก็สามารถทักมาสอบถาม แคมเปญโปรโมชั่นต่างๆก่อนได้นะครับ X Series ก็จะมี แคป4ประตูนะครับรุ่นตัวเตี้ยแล้วก็เป็นแคปยกสูงและ4ประตูยกสูงทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ นี่นะครับ เน้นสวยงามก็ จัดแบบนี้ดีกว่าครับ เครื่องยนต์นี่ก็150แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ ISUZU โอเคครับสำหรับรถรุ่นไหนนะครับที่แต่งเยอะๆเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวหรือนำมาให้ชมกันแบบนี้อีกนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือมีโครงการจะซื้อรถก็ทักมาสอบถามก่อนได้ครับ Facebook นะครับเพจ ISUZU บางบอน หรือ YouTube ช่องนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ